โอตะแตกตื่นไฟไหม้กลางคอนเสิร์ต จบการศึกษาเฌอปราง อารีย์กุลค่ะทำเอาเหล่าโอตะและแฟนคลับหลายพันชีวิตในคอนเสิร์ตใหญ่จบการศึกษาส่งท้ายเฌอปรางในฐานะ member วง BNK48 ณ ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีเมื่อค่ำวันนี้ ตกอกตกใจไปตามๆกันค่ะ เมื่อจู่ๆเกิดเพลิงไหม้ในระหว่างที่สาวเฌอปรางและศิลปินรับเชิญกำลังทำการแสดงบนเวที ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวถูกแชร์ต่อในโลกโซเชียลกันอย่างแพร่หลาย มีทีมข่าวได้ติดต่อไปประชาสัมพันธ์ของค่ายต้นสังกัดของสาวเฌอปราง เพื่อสอบถามถึงเหตุการณ์ดังกล่าวได้รับการเปิดเผยข้อมูลว่า เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นตอนกลางโชว์ สาเหตุเพลิงไหม้เกิดจากสะเก็ดไฟและเอฟเฟกต์ที่ใช้ในคอนเสิร์ตไปโดนลำโพงทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้ทางทีมงานจึงรีบนำถังดับเพลิงมาดับไฟใช้เวลาไปกี่นาทีทุกอย่างก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติ ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ หลังดับไฟคอนเสิร์ตก็ยังคงดำเนินต่อไปจนจบนั่นเองค่ะ